ย้อนกลับไปยังปี 2018 จักรวาลได้เผชิญกับธานอส มหันตภัยร้ายที่ superhero ทั่วหล้าต้องร่วมมือผนึกกำลังกันปราบลงให้จงได้ นั่นรวมถึงปีเตอร์พาร์เกอร์ที่ได้เข้าทีมอเวนเจอร์สอย่างที่ใฝ่ฝันมานาน ทว่าพวกเขาล้มเหลว ธานอสล้างบางสิ่งมีชีวิตครึ่งจักรวาลหายไปจากการดำรงคงอยู่ นับจากนั้น 5 ปี ทีมอเวนเจอร์สที่ยังเหลือรอด รวบรวมมณีอินฟินิตี้ พาทุกคนที่โดนดีดนิ้วหายไปกลับคืนมา จักรวาลคืนสู่สันติอีกครั้ง หากแต่ด้วยระยะห่างถึง 5 ปี ทำให้ผู้คนที่กลับมาประสบปัญหาอื่นๆแทน เช่นบ้านที่โดนขายทอดตลาดจนไร้ที่อยู่ เพราะอย่างนั้นปีเตอร์และป้าเมย์จึงมาช่วยทำมูลนิธิช่วยเหลือผู้คน ทว่าความสงบสุขในวันนี้แลกมาด้วยราคาแสนแพง หนึ่งในนั้นคือชีวิตของโทนี่ สตาร์ค โทนี่เคยกล่าวว่าหากปีเตอร์ตายมันจะเป็นตราบาปในใจเขา แต่โทนี่ที่ล่วงลับกลับกลายเป็นตราบาปในใจปีเตอร์ ว่าถ้าเขาเก่งกว่านี้ โทนี่ก็คงไม่ต้องตาย และโลกที่ตอนนี้ขาดไร้ซึ่งผู้พิทักษ์กำลังจะได้เจอศึกหนักจากมิติคู่ขนาน บังเกิดเป็นหายนะ อีกครั้ง Spider-Man Far From Home ปีเตอร์และผองเพื่อนที่กลับมาจากการโดนดีดนิ้วต้องมาเรียนซ้ำชั้นชดเชย 5 ปีที่หายไป ซึ่งการได้รู้จักใกล้ชิด MJ ทำให้ปีเตอร์โดนเสน่ห์แบบแปลกๆสไตล์ขวางโลกของเธอมัดใจจนอยู่หมัด และเนื่องจากเทอมนี้ทางโรงเรียนได้มีทัศนศึกษาทัวร์ยุโรปแบบจัดเต็ม ปีเตอร์จึงวางแผนเปลี่ยนมันให้เป็นทริปสุดโรแมนติกเพื่อสารภาพความในใจกับ MJ ซึ่งในแผนแรกคือการสลับที่นั่งบนเครื่องบินเพื่อเขาจะได้ใช้เวลาใกล้ชิดหญิงสาวตลอดการเดินทาง แต่กลับกลายเป็นว่าเน็ตที่ขอสลับที่ด้วยโกหกว่าปีเตอร์แพ้น้ำหอมดันทำให้ครูตื่นตูมโยกย้ายที่นั่งทั้งหมดใหม่ สุดท้าย MJ จึงหลุดมือไปนั่งกับแบรดศัตรูหัวใจของปีเตอร์ซะอย่างนั้น แถมเน็ตก็ spark รักได้แฟนฉบับฉับไวกับเบ็ตตี้ที่นั่งข้างๆไปเสียเฉยๆ ที่เวนิส ปีเตอร์หาซื้อจี้ห้อยคอกะจะมอบให้ MJ ในวันจบทริปบนยอดหอไอเฟลที่ปารีส ปิดฉากการเดินทางอย่างประทับใจเป็นที่สุด หากแต่นั่นยังคงต้องเป็นเพียงฝันเฟื่องไปก่อน เพราะในตอนนี้จู่ๆอสุรกายที่ร่างประกอบขึ้นจากน้ำได้ผุดขึ้นมาจากคลองของเวนิส อย่างไม่มีใครคิดฝัน ปีเตอร์ได้เจอบุรุษลึกลับ เข้ามาต่อกรกับอสูรน้ำ ซึ่งแม้เขาจะไม่มีชุด แต่ก็จะไม่ยอมนิ่งดูดายอย่างเด็ดขาด ฮีโร่ปริศนาผู้กำราบอสูรน้ำ เขาตั้งชื่อให้เขาว่ามิสเตริโอ ปีเตอร์โทรรายงานเรื่องนี้ให้ป้าเมย์ฟัง แล้วจึงได้รู้ว่าแฮปปี้มาตามเที่ยวไล่เที่ยวคือป้าของเขายังมีนัยยะ แต่ปีเตอร์ยังไม่มีเวลาสนใจในตอนนี้ เขามีเรื่อง MJ ที่ต้องโฟกัส จนกระทั่งที่เขาเดินเข้ามาในห้องพัก แล้วเจอเข้ากับนิกฟิวรี่ ตลอดเวลาที่ผ่านมา นิกพยายามติดต่อหาปีเตอร์หลายหน แต่เจ้าเด็กนี่กล้าที่จะโอนเขาเข้า voicemail นิกจึงมาหาเด็กหนุ่มถึงที่ เพราะโลกใบนี้กำลังตกอยู่ในอันตราย เควินติน เบค ชายผู้อยู่เบื้องหลังหน้ากากแก้ว มิสเตริโอ superhero จากโลกมนุษย์เหมือนกัน เพียงแต่มาจากคนละจักรวาล หรือก็คือมิติคู่ขนาน เบคอธิบายให้ปีเตอร์ฟังว่าสิ่งที่พวกเขาเผชิญหน้าในวันนี้ คืออสูรที่ถือกำเนิดจากวงโคจรของหลุมดำผสานกับธาตุธรรมชาติ ดิน น้ำ ลม ไฟ อสูรสี่ธาตุหายนะที่ทำลายโลกของเบคและครอบครัวของเขา ลงไปพร้อมกัน จากการตรวจคลื่นดาวเทียม อสูรสี่ธาตุได้ข้ามมายังโลกใบนี้แล้ว แม้เบคจะสามารถจัดการไปได้3แต่อสูรไฟตัวสุดท้ายแข็งแกร่งที่สุด ซึ่งมันจะไปโผล่ที่กรุงปรากใน 48 ชั่วโมง เป็นเหตุให้นิกต้องขอปีเตอร์มาช่วยปราบมัน ทว่าการตายของโทนี่ส่งผลกับใจของปีเตอร์มากกว่าที่เขาคิด เขากลัวจนไม่กล้าแบกรับความคาดหวังของใคร ปีเตอร์อ้างว่าเขาไม่กล้าแวบหายไปไหน ด้วยห่วงว่าเพื่อนๆอาจระแคะระคายตัวตนของเขา นิกจึงยอมเข้าใจแต่โดยดี แล้วแอบปล้นทัศนศึกษาของปีเตอร์ เปลี่ยนจากปารีสไปกรุงปรากแทน เมื่อคืนนี้นิกได้มอบมรดกที่โทนี่ฝากเขาให้ปีเตอร์ แว่นตาอันโปรดของโทนี่ หากแต่มันไม่ใช่เพียงแว่นธรรมดาธรรมดา แต่คือระบบป้องกันภัยเสมือนจริงของสตาร์คนามว่าอีดิธ ด้วยอีดิธปีเตอร์สามารถเข้าถึงเครือข่ายความปลอดภัยทั่วโลก ดาวเทียมยุทธศาสตร์ และระบบการสื่อสารรายบุคคล ซึ่งเป็นประโยชน์มาก เพราะในช่วงพักริมทาง นิกได้สั่งตัดชุดสไปเดอร์แมนใหม่ให้เขาใช้อำพรางตัวตน ซึ่งแบรดดันเข้ามาเห็นปีเตอร์ระหว่างโดนบังคับถอดเสื้อลองชุดพอดี แบรดตั้งใจจะนำรูปปีเตอร์กับผู้หญิงอื่นไปให้ MJ ดู เพื่อกำจัดศัตรูหัวใจไปให้พ้นทาง ปีเตอร์จึงต้องขอให้อีดิธช่วยจัดการลบรูปน่าอายของตน แต่อีดิธเข้าใจว่าคำสั่งคือจัดการลบแบรดออกจากสารบบคนเป็น ปีเตอร์สั่งอีดิธใหม่ลบรูปที่ถูกถ่ายเอาไว้ คราวนี้เอาแบบไม่มีใครต้องตาย ณ กรุงปราก เหตุการณ์โดรนพิฆาตทำให้ปีเตอร์โดนนิกสวดไปชุดใหญ่ ซึ่งคงมีเพียงเบคที่เข้าใจความรู้สึกของปีเตอร์ ไม่พยายามยัดเยียดภาระแห่งการกู้โลกให้เขาแบกรับ และมันทำให้ปีเตอร์รู้สึกอบอุ่นหัวใจ เหมือนอย่างที่โทนี่เคยทำเพื่อเขาเสมอมา เพื่อกันเพื่อนๆให้อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุ ปีเตอร์ให้อีดิธอัปเกรดทัวร์พาทุกคนเข้าไปหลบภายในโรงละครโอเปร่า ซึ่งกลายเป็นว่า MJ ชวนเขามานั่งที่ติดกันอย่างเกินคาด แต่ปีเตอร์จำต้องสละมันไป ทว่า MJ หลบออกจากโรงละครเพื่อมาตามหาปีเตอร์ เบ็ตตี้จึงลากเน็ตออกมาชมเมืองบ้าง และโดยรู้เท่าไม่ถึงการ พวกเขาได้มาเจอกับอสูรไฟ เข้าอย่างจัง อสูรไฟอันตรายที่สุดในบรรดาอสูรทั้งหมด เพราะมันสามารถดูดกลืนโลหะ เพิ่มพลังและขยายร่างตัวเอง มันคือตัวที่ทำลายโลกของเบค เบคจึงเดิมพันด้วยชีวิตตนเพื่อช่วยทุกคนเอาไว้ นิกยิ่งกว่ายินดีที่จะให้เบคมาร่วมทีม superhero ใหม่ที่เขาจะก่อตั้ง รวมถึงสไปเดอร์แมนด้วยเช่นกัน แต่ด้วยความครึ่งๆกลางๆของปีเตอร์ทำให้นิกต้องถามเด็กหนุ่มในสิ่งที่แม้แต่ตัวเขาก็ไม่รู้คำตอบ ว่าโทนี่สตาร์คคิดผิดหรือไม่ที่วางใจเลือกเขาเป็นผู้พิทักษ์ ปีเตอร์เป็นทุกข์กับความคาดหวังที่หนักอึ้งบนสองไหล่ เทคโนโลยีพันล้านที่โทนี่มอบให้เขาไม่คู่ควร ทุกคนถามเขาว่าใช่เขาหรือไม่ที่จะเป็นไอรอนแมนคนถัดไป ปีเตอร์ไม่เคยมีคำตอบใดให้ จนกระทั่งวินาทีนี้ที่เขารู้แน่แก่ใจว่าคนคนนั้นควรจะเป็นเควินตินเบค ปีเตอร์สั่งอีดิธโอนมอบอำนาจทั้งหมดให้เบคผู้ที่ทั้งเก่งกาจและจิตใจดีอย่างที่โทนี่จะต้องภาคภูมิใจ ปีเตอร์ตัวเบาเหมือนได้ยกทั้งภูเขาออกจากอก เขากลับมาเป็นเพียงเด็กหนุ่มธรรมดาธรรมดาที่มาชวนสาวไปเดินเล่นรับลมเพื่อสารภาพความในใจ ยกเว้นแต่ว่า MJ จะชิงสารภาพก่อนว่าเธอรู้ว่าแท้จริงแล้วปีเตอร์คือสไปเดอร์แมน MJ รู้ได้จากการตามดูปีเตอร์ที่ชอบแวบหายเป็นประจำ โดยเฉพาะในตอนนี้เธอมีหลักฐานจากชิงช้าสวรรค์ใยแมงมุมแบบเดียวกับที่สไปเดอร์แมนใช้ โดยที่ทั้งสองไม่รู้เลยว่าอุปกรณ์ปริศนาคือโปรเจคเตอร์ฉายภาพแบบล้ำยุค ปีเตอร์มองดูภาพฉายวนซ้ำของอสูรสี่ธาตุที่ต่อสู้กับมิสเตริโอ ก่อนจะเข้าใจในที่สุดว่าเควินตินเบคต้มเขาจนเปื่อย เบคไม่ใช่ทหารจากจักรวาลคู่ขนาน เขาเป็นแค่อดีตลูกจ้างของโทนี่สตาร์คผู้ออกแบบเทคโนโลยีโฮโลกราฟิกแบบสุดสมจริงที่โทนี่ไม่เห็นคุณค่า เบคโดนไล่ออกด้วยเพราะสภาพจิตไม่ปกติ มันทำให้เขาโกรธแค้น รวบรวมเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่เจ็บช้ำจากการโดนสตาร์คหยามเหยียด แบ่งหน้าที่ตามฝีมือที่มี ทั้งเขียนบทกูเรื่องทหารจากต่างมิติ จัดฉากสร้างคลื่นหลอกดาวเทียมของนิกฟิวรี่ สุดท้ายคือการใช้โดรนที่ติดตั้งโปรเจคเตอร์ฉายภาพลวงตา และติดอาวุธสร้างความหายนะ ปั่นหัวทุกคนว่ามีอสูรสีธาตุอยู่จริง เพื่อเข้าถึงตัวปีเตอร์ หลอกตะล่อมเด็กหนุ่มจนได้อีดิธมาอยู่ในมือ ราชาสตาร์คหล่นลงจากบัลลังก์แล้วถึงเวลาที่เบคจะก้าวขึ้นสวมมงกุฎ เป็นผู้นำแห่งเหล่า superhero ปีเตอร์สารภาพความจริงกับ MJ ว่าตนคือ spider-man ให้เธอและเน็ตกู่เรื่องหลอกชั้นเรียนว่าเขาจะขอแวะไปอยู่กับครอบครัวที่เยอรมัน ซึ่งคือที่ที่ปีเตอร์รีบจับรถไฟเอาเรื่องทั้งหมดไปบอกนิก แต่แม้จะมีหลักฐานยืนยันแน่นหนาทว่าปีเตอร์ช้าไปหนึ่งก้าว เพราะเมื่อคืนเบครู้ตัวแล้วว่าโปรเจคเตอร์หายไปจากโดรนเขาให้อีดิธไล่ภาพกล้องวงจรปิดจนได้มาพบตัวการ พยานปากเอกที่เบคจะปล่อยให้รอดไปไม่ได้โดยเด็ดขาด มันคือการเผชิญหน้ากันครั้งแรกอย่างเป็นทางการระหว่าง spider-man และเจ้าแห่งภาพลวงตา มิสเตริโอ ทว่านิกที่รอดมาได้ยิงยับยั้งเบค เขาต้องขอรายชื่อทุกคนที่รู้เรื่องนี้เพื่อส่งลูกน้องไปคุ้มครอง ปีเตอร์ที่หลงเชื่อจึงบอกไปว่าเนทและ MJ เป็นอีกสองคนที่รู้ความจริง ซึ่งเขาไม่รู้เลยว่านั่นคือแผนซ้อนของเบคเอง ปีเตอร์ฟื้นขึ้นมาในคุกที่เนเธอร์แลนด์ประเทศแสนดีที่ทุกคนเป็นมิตร เขาติดต่อหาแฮปปี้และมันคือความรู้สึกที่ดีที่สุดเมื่อปีเตอร์ได้พบหน้าเพื่อนเก่าคนที่เป็นเพื่อนเขาจริงๆคนนี้ ความพังพินาศที่ปีเตอร์ก่อไว้ทำเขาจิตตกจนถึงขีดสุด แฮปปี้จึงต้องปลอบใจเด็กหนุ่มว่าแม้แต่โทนี่ก็ไม่ได้ทำถูกต้องไปเสียทุกเรื่อง ยกเว้นแต่เพียงเรื่องเดียวที่โทนี่มั่นใจโดยไม่ลังเล นั่นคือการฝากอนาคตเอาไว้ ในมือปีเตอร์ ปีเตอร์ตามไลฟ์สดของแฟลชจนรู้ว่าเบคเปลี่ยนเส้นทางทัวร์ของชั้นเรียนมายังลอนดอน เพราะเบคจะใช้จำนวนโดรนที่เพิ่มขึ้นนับ10เท่าจากอีดิธเปลี่ยนใจกลางเมืองให้กลายเป็นสมรภูมิศึกใหญ่ ศึกที่จะส่งชื่อมิสเตริโอเป็นฮีโร่ระดับโลก ผู้คนจะโดนลูกหลงล้มตายมากมายเป็นฉากหน้าให้เบคลอบฆ่าเหล่าพยานผู้รู้ความลับของเขา อย่างแยบยล ปีเตอร์ให้แฮปปี้โทรหานิกส่งข้อความเตือนอย่างลับๆ พร้อมให้เก็บรักษาจี้ห้อยคอแทนตน เพราะปีเตอร์มีงานใหญ่ต้องทำ ใช้ชุดสไปเดอร์แมนที่เขาออกแบบด้วยตัวเอง ฉีกภาพลวงตาของเบคเป็นชิ้นๆ เผยความจริงให้โลกได้เห็นแบบเต็มตา ด้วยใยช็อตไฟฟ้า ทองนภากลับมากระจ่างอีกครั้ง ปีเตอร์เห็นศัตรูอยู่ตรงหน้า ทว่าโดรนของอีดิธกำลังแห่กันมาเพื่อฆ่าเขา ปีเตอร์เข้าไม่ถึงตัวเบค ใยแมงมุมก็หมดแล้ว ในขณะที่แม่แฮปปี้จะตามเจอเน็ตกับผองเพื่อน แต่เครื่องเจ็ตกลับโดนทำลาย บีบให้พวกเขาต้องหนีตายเข้ามาในห้องเก็บมงกุฎ ปีเตอร์ใช้ความรู้ที่มีประดิษฐ์ระเบิดทำมือจากแกนพลังงานของโดรน เคลียร์ทางให้ตัวเองเข้าถึงเบคในที่สุด ทว่าเบคยังเหลือไม้ตายสุดท้าย ภาพลวงตาที่ปีเตอร์เคยแพ้พ่ายให้มันอย่างหมดรูป ซึ่งปีเตอร์จะเอาชนะมันได้โดยสัญชาตญาณแมงมุมเท่านั้น เบคโดนกระสุนลูกหลงบาดเจ็บสาหัส เขาคืนอีดิธให้เด็กหนุ่ม หากแต่ปีเตอร์จะไม่ยอมหลงกล ซ้ำสอง ปีเตอร์ยึดเอาอีดิธกลับคืนมายกเลิกโดรนพิฆาตทุกตัว ภาพลวงตาหมดลงพร้อมลมหายใจของเควินตินเบค ในที่สุดปีเตอร์ก็ได้สารภาพความในใจกับ MJ แม้จี้ห้อยคอที่เธอได้รับจากแฮปปี้จะแตกพังแต่ความสัมพันธ์ระหว่างกันเพิ่งจะเริ่มต้น นับจากนี้ไป ในขณะที่ระหว่างป้าเมย์และแฮปปี้ก็ยังสับสนจนทั้งสองยังเถียงกันอยู่ด้วยซ้ำ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรมันก็คือตอนจบสุขสันต์อย่างที่ปีเตอร์คาดหวังเอาไว้ จนกระทั่งสัปดาห์ถัดมาที่ปีเตอร์ได้เห็นข่าว มันคือคลิปวิดีโอที่เบคอัดเอาไว้ก่อนตายบนสะพาน ของขวัญอำลาที่เบคกุเรื่องหลอกทุกคนว่าเขาโดนสไปเดอร์แมนฆ่าพร้อมเปิดโปงโฉมหน้าแท้จริง ของไอ้แมงมุม